เริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำสะอาด ที่ผ่านการปรับสภาพด้วยเครื่อง iWater ได้รับการรับรองจาก NSF น้ำที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ดื่มดี ชงง่าย ยิ่งดื่มยิ่งดีต่อสุขภาพ iWater เป็นมากกว่าเครื่องกรองน้ำ เพราะมีระบบปรับสภาพน้ำถึง 3 ขั้นตอน ไส้กรองเซรามิก ช่วยกำจัดเชื้อโรคได้มากถึง 99.99% ไส้กรองคาร์บอนกดอัดแรงดันสูง ช่วยดูดซับโลหะหนักและสารเคมี นวัตกรรมคลื่นพลังงานสนามแม่เหล็ก ที่ปรับโครงสร้างน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลเล็ก ง่ายต่อการดูดซึม และส่งผลดีต่อสุขภาพ ดูแลง่าย ใช้งานสะดวก มีหน้าจอแสดงปริมาณการใช้น้ำ และแจ้งเตือนเปลี่ยนไส้กรอง iWater ให้คุณและครอบครัว มีความสุขกับความสดใหม่ และความสะอาดของอาหารได้ทุกมื้อ สุขภาพดี เริ่มต้นได้ด้วย iWater